สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ Dream Motor บางบัวทองนะครับโดยผมชาญชัยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มีความตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากนำเสนอนะครับรถบรรทุกหกล้อตู้สิบบานพอดีผมมีฝาแฝดอยู่สวยๆหนึ่งคันนะครับหนึ่งคู่นะครับอขอแนะนำนิดนึงรถคันนี้จะเป็น Isuzu เอฟ ที อาร์ รุ่นสองร้อยสี่สิบแรงนะครับปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สภาพสวยสดมากนะครับรถคันนี้เป็นสเปคของเขาก็คือเป็นเป็นตู้สิบบานนะครับตู้สิบบานทั้งสองคันเลยนะฮะแต่จุดเด่นของรถคันนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขอเรียนนิดนึงว่าเป็นรถที่เขาวิ่งน้อยมากรถสองคันนี้วิ่งไม่เท่ากันนะครับก็คือคันหนึ่งประมาณแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับ สีหัวทั้งหัวเนี่ยทั้งกันชนทั้งหัวเนี่ยเดิมทุกชิ้นนะครับไม่เคยทำสีเลยนะครับแล้วก็สภาพตู้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับน้องเจมส์เชิญด้านนี้เลยครับเห็นไหมฮะ สภาพภายในนะครับ รถตัวนี้มีพิเศษด้วยนะครับแถมกล้องกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นแอร์เออทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพที่สวยมากซึ่งรถตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปีเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เก่ามากนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกปีถึงเจ็ดปีอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่สภาพรถนี่ผมบอกได้เลยว่า ไม่รองใครแน่นอนรถสองคันนี้นะครับถ้าเทียบปีต่อปีด้วยกันนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาดูสภาพตู้นะครับเห็นไหมครับสภาพตู้จุดเด่นของเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ตู้สิบบานส่วนใหญ่มันจะมีผุด้านล่างแต่ด้านนี้ผมก็แต่งให้เรียบร้อยนะครับซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่แล้วก็ซีลใหม่เรียบร้อยแล้วก็ ช่วงล่างนะครับทุกอย่างก็คือมาตรฐานของดรีมมอเตอร์ผมก็ทำอย่างดีเซ็ตออกมา ท่านเชื่อไหมครับว่าช่วงล่างคันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สิ่งที่ผมทำก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเท่านั้นเองอย่างอื่นผมไม่ได้ทำเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมล้างให้สะอาดแค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนกันสาดใหม่แล้วก็แต่งตู้แล้วก็ล้างตู้ออกมาให้สวยงามนะครับแล้วตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้รอนก็เป็นตู้สเปครุ่นใหม่นะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทั้งสองคันนะฮะดูได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ สภาพตู้ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามทั้งสองคัน ครับ <coughs> เหมือนกันทั้งสองคันมาจากที่เดียวกันนะครับจดทะเบียนก็ปีเดียวกัน ต่างกันเดือนนิดหน่อยนะฮะเห็นไหมฮะสภาพยางก็ยังอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับนะฮะ ออกมาสภาพตู้ก็สวยงามนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นิดนึงนะหัวนี่เดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดทุกทุกชิ้นเลยสติกเกอร์ของหัวเก๋งเขาก็อยู่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เรามาดูฝั่งนี้ของคันนี้นิดนึงนะฮะ คันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะฮะสภาพทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่พร้อมจริงๆนะครับ ครับผมรถคันนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รื้อภายในออกมาเลยนะครับเนี่ยสภาพเดิมๆมาแบบนี้เลยเราได้รถสภาพอย่างนี้เป็นเป็นรถที่มาอยู่ในในในดรีมมอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะยกเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึง นะครับ นะครับ รถที่ดีก็คือยกคนเดียวเห็นไหมครับ น็อตยังไม่มีขยับสักตัวนะครับ อุปกรณ์สีเมจิกที่เขาติ๊กไว้น่ะนะครับเห็นไหมครับยังอยู่เดิมทุกอย่างนะครับไม่มีการแกะเครื่องแม้แต่ชิ้นเดียวเห็นไหมครับแผ่นกันร้อนยังอยู่ในสภาพที่สวยๆเลย นะฮะ อุปกรณ์ โครงสร้างของหัวเก๋งตะเข็บต่างๆก็ยังมาจาก โรงงานเป็นอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าท่านใดที่มีความจำเป็นจะต้องใช้รถสเปคนี้นี่ผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็การรับประกันหลังการขายนะครับของดรีมมอเตอร์ก็คือรับประกันทุกรายการนะครับยกเว้นน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้ง ภายในหนึ่งเดือนถ้ารถออกจากดรีมมอเตอร์ไปแล้วมีปัญหาไม่ว่าอยู่ที่ไหนเกิดจากอะไรถ้าผมรู้ว่าไม่ได้เกิดจาก ความผิดพลาดของคนขับเกิดจากความผิดพลาดทางนี้ผมยินดีดูแลทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็สนนราคานะครับรถคันนี้คู่นี้นะครับผมเน็ตราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองการขายของผมก็คือมีอยู่ขายเงินสดแล้วก็ขายเงินผ่อนถ้าเงินสดก็คือพรุ่งนี้ก็มารับรถได้เลยแต่ถ้าเงินผ่อนก็เราจัดไฟแนนซ์ดูตามสถานะทางการเงินหรือเครดิตของลูกค้านะครับว่าสามารถจัดได้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ <coughs> ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็กิงกลางเข้ามาที่ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดผมชาญชัยแล้วก็ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่งคุณตุ๊กตานะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับแล้วก็รถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองนะครับถ้าท่านใดยังไม่เคยมาก็ลองพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ Google Map นะครับพิมพ์คำว่า Dream Motor ก็ Google Map ก็จะพาท่านเข้ามาที่ Dream Motor นะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรถสวยๆแบบนี้นะครับที่อยากจะขายก็ยินดีนะครับ อยู่ที่ไหนผมก็ไปนะครับขอให้รถสวยจริงถ้ารถไม่สวยผมขอผมขอผ่านเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่ดูในช่องของ ดรีม มอเตอร์ แล้วก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ผมจะได้มีเรื่องราวของรถบรรทุกสภาพสวยๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้พบกันที่คลิปถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ